อาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม พระครูบาจะประกอบพิธีไหว้ครูบุรพาจารย์ หลวงพ่อแบนปาสาธิโก ไหว้ครูยันดวงเศรษฐี ยันที่เจิมให้คุณโยมที่ฝ่ามือ ปีนี้ตรงกับวันที่ 11 สิงหาคม ซึ่งญาติโยมทั้งหลายท่านใดปรารถนาจะมาร่วมมหามงคลพิธี ก็ขอเจริญพรเชิญได้ ผู้เข้าร่วมพิธีไม่ต้องรับบัตรคิว ใครมาตอนไหนก็เข้าร่วมพิธีได้ พิธีจะเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าเป็นต้นไป พระครูบาจะประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชิญบารมีครูบาอาจารย์มาสถิตปกปักรักษายังมณฑลพิธี หลังจากนั้นเวลา 12 นาฬิกาจะนำพาญาติโยมกล่าวคำไหว้ครูบูชาครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพระครูบาจะอ่านโองการว่าพระคาถาชุบครอบฝ่ามือ ยกดวงเศรษฐี ประหนึ่งว่าทำอะไรกลับไปแล้ว หยิบจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทอง ผู้เข้าร่วมพิธีไม่ต้องใช้บัตรคิว แต่ใครมาถึงก็ให้ยกพานครูตามศรัทธา ในวันนั้นพระครูบาจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เขาประทับ ยัน ดอกบัวสวรรค์ให้ที่ฝ่ามือ ยันบัวสวรรค์เป็นยันที่มีพุทธานุภาพครอบคลุมทุกๆด้าน เมตตามหานิยมโชคลาภเปิดรับความเป็นมงคล จะกระทำประทับให้เฉพาะในวันพิธีไหว้ครูเท่านั้น 1 ปีทำครั้งเดียว ใครยกพานครูเสร็จเจ้าหน้าที่จะประทับยันที่ฝ่ามือให้ และเราก็เข้านั่งเต็นท์ประรำพิธี เรียกง่ายๆว่าก่อนจะเข้าไปนั่งในพิธีคุณโยมจะต้องประทับบัวสวรรค์ที่ฝ่ามือเสียก่อน ถึงจะสามารถเข้าร่วมพิธีได้ แต่สำหรับบางท่านที่มีกุศลจิตศรัทธา ได้นำถังบุญมาถวาย ได้เคยรับเป็นเจ้าภาพถังบุญไป วันนั้นใครเป็นเจ้าภาพถังบุญมา เฉพาะเจ้าภาพถังบุญนะคุณโยมจะต้องรับบัตรคิว ถามว่าทำไมถึงจะต้องรับบัตรคิวถังบุญ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการเข้าถวายจะไม่ได้ไม่เกิดการชุลมุนวุ่นวาย เจ้าหน้าที่วัดจะเรียกตามบัตรคิว สมมุติว่าครอบครัวเรารับถังบุญผ้าป่าไป1ถัง เรามากัน5คน รับไป1ถัง เราก็รับบัตรคิวเพียง1ใบเท่านั้น ครอบครัวเรา รับถังบุญไป3ถังเราก็ไปรับมาแค่3บัตรคิวเท่านั้นเท่ากับจำนวนบัตรถังบุญที่เรารับไป เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาเจ้าหน้าที่เขาก็จะเรียกเรียงคิวเข้าถวายแล้วพระครูบาก็จะมอบของที่ระลึกให้ในวันงานเท่านั้นใครที่นำถังบุญมาถวายในวันงานนะพระครูบาก็จะมอบของมงคลที่ระลึกให้เพราะว่าของมงคลชนิดนี้ต้องมอบต่อหน้าบุรพาจารย์เท่านั้น เป็นผ้ามงคลศักดิ์สิทธิ์เป็นของมงคลที่ระลึกพิเศษ เพราะฉะนั้นก็แจ้งให้ญาติธรรมทั้งหลายทราบโดยทั่วกัน